สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านพบกับช่อง Star COMMENT นะครับโดยวันนี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั้นมีศึก AFC Champions League ฤดูกาล 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับโดย BG นั้นจะพบกับคิตฉี C ตัวแทนจากประเทศฮ่องกงนะครับจบเกมการแข่งขันของคู่นี้นั้น บีจี ปทุมยูไนเต็ดถล่มคิตฉี FC ไป 4-0 สำหรับผู้ทำประตูให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั้นทีที่ 34 ได้จากวรชิต ประตูที่ 2 ได้ในที่ 39 จากอิซานฟันดี้ ประตูที่ 3 ได้ในที่ 68 จากธีรศิลป์แดงดาและประตูที่ 4 ได้ในที่ 87 จาก ฉัตรมงคล โดย บีจี ปทุมถล่มคิตฉีไป 4-0 นั้นทำให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั้นผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในศึก AFC Champions League ฤดูกาล 2022 นะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันของคู่นี้นั้นได้มีความคิดเห็นแฟนบอลอาเซียนได้มีความสนใจนะครับเรามาลองฟังความคิดเห็นกันนะครับ คอมเมนต์จากแฟนบอลอาเซียนคอมเมนต์แรกยินดีด้วยปทุมยูไนเต็ด หวังว่า GDT จะผ่านร่วมกับ BG ปทุมยูไนเต็ดได้จะชนะหรือแพ้ฉันสนับสนุนสโมสรของฉันต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมา ทำได้ดีไทยแลนด์หวังว่า GDT จะต้องชนะเช่นกันความภาคภูมิใจกับอาเซียน คอมเมนต์ท่านต่อมาสนุกกับการดูสไตล์การโจมตีของทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดอ่อนน้อมถ่อมตนกับสไตล์การเล่นที่สบายสบายสนุกกับการดูจริงๆเข้ารอบชิงชนะเลิศเถอะ คอมเมนต์ท่านต่อมา บีจี ปทุมหรือแมนซิตี้ คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับสโมสรไทยยอดเยี่ยมเสมอขอให้โชคดีสำหรับนัดต่อไปความรักจากเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมา ยินดีด้วย บีจี ปทุมยูไนเต็ด คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับขอให้ทีมอาเซียนโชคดีจากเวียดนาม คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ยินดีด้วยปทุมยูไนเต็ดตอนนี้ GDT พบกับ อุระวะหลังจากนี้หวังว่าจะชนะ คอมเมนต์ท่านต่อไป ขอแสดงความยินดีกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดคำทักทายจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับความหวังของหมู่บ้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ด คอมเมนต์ท่านต่อมาน่ากลัวมากทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่เห็นมันน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับตัวแทนประเทศไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปคิชิ FC ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งทุกทีมที่เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอยากจะเจอพวกเขา คอมเมนต์ท่านต่อไป ยังไม่รู้ว่าทำไมเชียงรายถึงแพ้คิชิ FC คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ยินดีด้วย บีจี ปทุมยูไนเต็ด จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านต่อมา มีระดับมาก คอมเมนต์ท่านต่อไป แข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านต่อไปนะครับ ในฐานะแฟนอาเซียน แสดงความยินดีกับไทยก่อน และค่อยเชียร์มาเลเซียชนะต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมา ยินดีด้วยนะครับ และคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านสุดท้าย หวังว่ามาเลเซียจะตามทันสักวัน จบไปแล้วครับกับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลอาเซียนนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ